ที่ราบสูงโกลันนี้ทำไมคนถึงอยากได้มีหลายฝ่ายอยากได้ที่ราบสูงตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะอาจารย์
ตรงนี้ถ้าเราดูแผนที่ก็จะพบว่า มันเป็นเทือกเขานะครับเทือกเขาหินแข็งขึ้นมา
อืม
แล้วณจุดตรงนี้มันสามารถที่จะใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการที่จะ ดำเนินการทางการทหารเนี่ยได้อย่างกว้างขวางมากทั้งในฝั่งของความปลอดภัยในฝั่งอิสราเอลเอง นะฮะทั้งในการโจมตีเข้าไปในเลบานอนและโจมตีเข้าไปในซีเรียซึ่งระยะทางเนี่ยมันสามารถไปถึงดามัสกัสได้
อืม เพราะอยู่ใกล้กันเหมือนกันเนาะไม่ห่างกันมาก
ใช่ครับ กรณีอิสราเอลก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่าระหว่างที่มารุมมาตุ้มในกาซาแล้วอิหร่านเนี่ยก็
ค่ะ อืม อืม
support ฝั่งฮามาส
ค่ะ
มาทางฝั่งซีเรียเนี่ยใช้เส้นทางโลจิสติกเนี่ยอิสราเอลก็โจมตีไปยังฐานทัพทางอากาศรวมถึงสนามบินที่ดามัสกัสเนี่ยและก็ไปถึงอาเลปโปด้วยซ้ำ
อืม
จากตรงนี้แหละครับที่ราบสูงโกลาน จุดตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยว่ากันตามตรงมันก็ควรจะต้องเป็นของซีเรีย
อืม
นะแต่ในสงคราม6วันช่วงปี 1967เนี่ยอิสราเอลสามารถยึดได้แล้วก็ไม่คืน นะครับ โดยทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ได้มีข้อตกลงที่เป็นทางการโจทย์ของเขาค่อนข้างชัดเจนทำยังไงก็ได้ให้สภาพแวดล้อมรอบบ้านเนี่ยมันปลอดภัยเพียงพอ
อืม
ต่อการตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นบริเวณที่ราบสูงโกลานเนี่ยจึงถูก treat ในลักษณะของการเป็น buffer zone เป็นเขตกันชนเพื่อป้องกันความปลอดภัยของอิสราเอล